ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูสาก็มีการทดลองที่สนุกสนุกนะคะ ก็คือการทดลองแก้วหรรษาค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ ค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือแก้วพลาสติกนะคะ อันที่สองแก้วกระดาษค่ะ ที่สามเชือกนะคะ สี่ปากกาปลายแหลมนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจากเจาะรูที่ก้นแก้วค่ะ ทั้งแก้วพลาสติกและก็แก้วกระดาษค่ะ จากนั้นก็นำเชือกที่ตัดไว้ขนาดพอประมาณร้อยที่ก้นแก้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราร้อยเชือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำการผูกปมที่ปลายเชือก ที่แก้วทั้งสองใบนะคะ เด็กๆอาจจะผูกปมไว้สักสองรอบหรือสามรอบนะคะ เพื่อกันไม่ให้เชือกหลุดออกจากแก้วค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเรามาฟังเสียงกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากแก้วกระดาษนะคะ เด็กๆลองฟังเสียงนะคะ คุณนุ้ยจะรูดเชือกให้เด็กๆดูนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมาฟังเสียงจากแก้วพลาสติกกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะคุณนุ้ยได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้ฟังเสียงไปแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละเสียงก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเสียงนะคะจะเกิดจากลักษณะของแก้วนะลูกนะ อันนี้ก็จะต่างกันเสียงของแก้วกระดาษก็จะเบากว่านะคะ แต่แก้วพลาสติกก็จะดังพุ่งขึ้นมากว่านิดนึงนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถทำการทดลองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ถ้าเด็กๆทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณนุ้ยดูด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย